สวัสดีครับ สมาชิก STAR TODAY ดวงวันนี้ทุกท่านนะครับ มาพบกับสมาชิกท่านผู้ชมกันในคลิปนี้ผมก็ได้นำหวยฮานอยงวดประจำวันที่ 5 มีนาคม 2566 ลงคลิปให้กับสมาชิก ท่านผู้ชมที่กำลังหาข้อมูลแนวทางหวยฮานอยทั้ง 3 ฮานอยครับฮานอยพิเศษฮานอยปกติและฮานอย VIP ผมก็ได้มีเลขสูตรที่ได้คำนวณ เลขเด่นประจำหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนำมาสรุปจะพูดชุด 3 ตัว 2 ตัวบน 2 ตัวล่างให้กับสมาชิกดูเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจในการซื้อสลากหวยฮานอยทั้ง 3 ฮานอยครับ คำเตือนครับ คลิปวิดีโอนี้แนะนำการสรุป เลขเด่นหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยหวยฮานอยเพื่อหาเลขตัวเด่นจับคู่ 2 ตัว 3 ตัวบนล่างเป็นแนวทางการซื้อสลากหวยฮานอยพิเศษ ปกติ VIP เท่านั้นโปรดใช้การพิจารณญาณในการรับชมนะครับ ขอบคุณครับ มาสรุปผลการออกสลากหวยฮานอยงวดประจำวันที่ 4 มีนาคม 2566 กันก่อนครับ ผลการออกสลากหวยฮานอยพิเศษทำการออกในเวลา 17:15 น.ถึง 17:30 น.รางวัลเลขท้าย 3 ตัวบนออก 676 2 ตัวบน 76 เลขท้าย 2 ตาราง 71 ผลการออกสลากหวยฮานอยปกติทำการออกในเวลา 18:15 น.ถึง 18:30 น.รางวัลเลขท้าย 3 ตัวบนออก 743 เลขท้าย 2 ตัวบน 43 เลขท้าย 2 ตาราง 46 และผลการออกสลากหวยฮานอย VIP ทำการออกในเวลา 19:15 น.ถึง 19:30 น.รางวัลเลขท้าย 3 ตัวบนออก 664 2 ตัวบน 64 เลขท้าย 2 ตัวล่าง 16 นะครับนี่คือผลการออกสลากหวยฮานอยพิเศษปกติและ VIP งวดประจำวันที่ 4 มีนาคมครับมาสรุป เลขสูตรที่ลงคลิปให้กับสมาชิกดูเป็นแนวทางในงวดประจำวันที่ 4 กันก่อนครับในงวดวันที่ 4 ครับที่ผมได้นำคลิปนี้ลงให้สมาชิกดูนะครับมาดูชุดสรุปเด่นนะครับชุดสรุปเด่น2 ตัวบน 2 ตัวล่างครับ2 ตัวบน 2 ตัวล่างนะครับ8ชุดครับ6 3 6 9 7 3 7 9 1 6 1 9 4 6 4 9 ผลการออกเลขท้าย 2 ตัวล่างของหวยฮานอยปกติซึ่งออก46ตรงๆครับ46ตรงๆและชุดนะครับและชุด เลขท้าย2ตัวบนของหวยฮานอย VIP ออกเป็นตัวกลับครับแต่ชุดเน้นชุดรองครับชุดเน้นชุดรองที่ผม ดึงเด่นเน้นไว้นะครับเน้นไปที่46นะครับ2ตัวล่างเน้น46เข้าตรงๆครับเข้าตรงๆและเป็นตัวกลับนะครับเป็นตัวกลับของหวยฮานอย VIP นะครับซึ่งออก664ครับสมาชิกท่านใดที่มีโชคถูกเลขท้าย2ตัวล่างและ2ตัวบนของหวยฮานอย ปกติและหวยฮานอย VIP ก็ดีใจด้วยนะครับท่านที่ไม่มีโชคก็ต้องลุ้นกันต่อครับในงวดวันที่ 5 ครับผมก็จะนำสูตร ตัวเลขเด่นนำมาสรุปกับจับคู่ให้กับสมาชิกดูเป็นแนวทางกันอีกเช่นเคยครับมาติดตามกันเลยนะครับ มาสรุปเลขเด่นนะครับประจำหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยครับจากการนำเลขไทย3ตัวบนหวยฮานอยปกติซึ่งออก7 4 3มาเป็นแนวทางการคิดคำนวณหาเลขเด่นแต่ละหลักครับหลักร้อยครับนำเลข7คำนวณหาเลขเด่นประจำหลักร้อยได้เลขเด่นจากสูตรที่คำนวณ4ตัวครับ4ตัวคำนวณได้มี3 4 5 8ครับ3 4 5 8หลัก10ครับนำเลข4คำนวณหาเลขเด่นประจำหลัก10ได้เลขเด่นจากสูตรคำนวณ4ตัวครับ4ตัวมี5 6 7 8ครับ5 6 7 8และหลักหน่วยครับ นำเลข3คำนวณหาเลขเด่นประจำหลักหน่วยได้เลขเด่นจากสูตรคำนวณ4ตัวครับ4ตัวมี1 2 3 0ครับ1 2 3 0นี่คือเลขเด่นหลักร้อยหลักสิบและหลักหน่วยหวยฮานอยงวดประจำวันที่5มีนาคมครับมาดูการจับคู่ชุด2ตัวบนครับผมนำหลัก14ตัวครับ5 6 7 8จับคู่หลักหน่วย4ตัว1 2 3 0จะได้ชุด2ตัวบนดังนี้ครับ5วางหลัก10จับคู่หลักหน่วย4ตัวจะได้5 1 5 2 5 3 5 0 6วางหลัก10จับคู่หลักหน่วย4ตัวครับจะได้6 1 6 2 6 3 6 0 7วางหลัก10นะครับจับคู่กับหลักหน่วย4ตัวจะได้7 1 7 2 7 3 7 0ครับ8วางหลัก10นะครับจับคู่หลักหน่วย4ตัวจะได้8 1 8 2 8 3 8 0นะครับรวมทั้งหมดในชุด2ตัวบน16ชุดด้วยกันครับมาลุ้นกันนะครับว่า16ชุดนี้จะมาตามสูตรหรือไม่ครับส่วนชุดเด่นครับ ชุดเด่นผมก็จะตัดจาก16ชุดให้กับสมาชิกดูนะครับมาดูที่หลัก10นะครับ หลัก10ตามสูตรคำนวณได้นะครับ4ตัวครับ5 6 7 8ครับ5 6 7 8ผมดึง2ตัวนะครับดึงเลข5ครับดึงเลข5และดึงเลข6ครับวางที่หลัก10ครับมาดูหลักหน่วยครับ4ตัวคำนวณนะครับ1 2 3 0ครับ1 2 3 0ดึง2ตัวครับดึงเลข1ครับดึงเลข1และดึงเลข2ครับวางที่หลักหน่วย มาดูการสรุปเลขเด่นนะครับที่ผมได้จับคู่เด่นนะครับในชุด2ตัว บนนะครับจะมีด้วยกันทั้งหมด4ชุดนะครับมี5 1 5 2 6 1 6 2 4ชุด ใน4ชุดนี้เป็นชุดเด่นเลขท้าย2ตัวบนหวยฮานอยชุดตรงๆมาลุ้นครับชุด4ชุดเด่นจะมาตามสูตรหรือไม่ครับส่วนชุด3ตัวบนครับ ชุด3ตัวบนมาดูที่หลักร้อยครับ หลักร้อยตามสูตรคำนวณได้4ตัวครับ3 4 5 8ครับ3 4 5 8ดึง2ตัวครับดึงเลข4ครับดึงเลข4และดึงเลข8นะครับวางที่หลักร้อย ผมจะนำ4และ8มาจับคู่ชุดเด่น2ตัวบน4ชุด 5 1 5 2 6 1 6 2จะได้ชุด3ตัวบนหวยฮานอยดังนี้ครับในชุด3ตัวบนนะครับที่สรุปจับผู้เด่นไว้4วางหลักร้อยจับคู่ชุดเด่น2ตัวบน4ชุดจะได้4 5 1 4 5 2 4 6 1 4 6 2 8วางหลักร้อยจับคู่ชุดเด่น2ตัวบน4ชุดได้8 5 1 8 5 2 8 6 1 8 6 2รวมทั้งหมดในชุด3ตัวบน8ชุดเดียวกันครับมาลุ้นกันนะครับ8ชุดนี้จะมาตามสูตรหรือไม่ครับส่วนชุดเน้นและชุดรองครับผมจะสรุปชุดเน้นชุดรองสมาชิกดูครับในชุด3ตัวทั้งหมดชุดเต็มเต็ม8ชุดชุดเน้นนะครับเน้นไปที่4 6 1นะครับเน้น4 6 1รองไปที่8 6 2ครับรอง8 6 2เน้น4 6 1รอง8 6 2นี่คือชุดเน้นชุดรองเลขท้าย3ตัวบนหวยฮานอยครับส่วนชุด2ตัวบนครับ4ชุดเด่นครับ5 1 5 2 6 1 6 2ครับชุดเน้นเน้นไปที่61นะครับเน้น61รอง62ครับเน้น61รอง62นี่คือชุดเน้นชุดรองในชุด2ตัวบนมาลุ้นครับ เลขท้าย2ตัวบนเลขท้าย3ตัวบนหวยฮานอยในชุดเน้นชุดรองจะมาตามสูตรหรือไม่ครับนี่คือข้อมูลแนวทางหวยฮานอยทั้ง3ฮานอยครับในชุดเน้นชุดรองครับมาได้ทั้ง3ฮานอยครับพิเศษปกติและ VIP แต่สูตรคำนวณเน้นไปที่ฮานอยปกติรอบ 18:15 น.ถึง 18:30 น.ครับ มาดู2ตัวล่างกันต่อครับ เลขท้าย2ตัวล่างหวยฮานอยปกติงวดล่าสุดครับวันที่4 มีนาคมครับออก46นะครับงวดล่าสุดออก46ครับหลัก10ครับนำเลข4คำนวณหาเลขเด่นประจำหลัก10ได้เลขเด่นจากสูตรที่คำนวณ4ตัวครับ4ตัวคำนวณได้มี1670ครับ1670หลักหน่วยครับ นำเลข6คำนวณหาเลขเด่นประจำหลักหน่วยได้เลขเด่นจากสูตรคำนวณ4ตัวครับใน4ตัวมี1267ครับ1267นะครับนี่คือเลขเด่นหลัก10และหลักหน่วย เลขท้าย2ตัวล่างหวยฮานอยงวดประจำวันที่5มีนาคมครับ ในหลัก14ตัวครับ1670นะครับ1670ดึง2ตัวครับดึงเลข7ครับและดึงเลข0ครับวางที่หลักหน่วยครับ หลัก10ตามสูตรคำนวณ4ตัวครับ1267นะครับ1267ผมดึง2ตัวครับดึงเลข6ครับและดึงเลข7นะครับวางที่หลักหน่วยผมจะนำหลัก10 2ตัว7และ0จับคู่หลักหน่วย2ตัว6และ7ครับในชุดเด่น2ตัวล่างหวยฮานอยดังนี้ครับชุด2ตัวล่างที่สรุปจับคู่ไว้ก็มี76 77 06 0 7 4ชุดครับ76 77 06 0 7 4ชุดใน4ชุดนี้ครับชุดเด่นครับเน้นไปที่07นะครับเน้นไปที่07รองมาที่77ครับ เน้น07และรอง77นะครับนี่คือชุดเด่น ชุดเน้นและชุดรองเลขท้าย2ตรังของหวยฮานอยมาได้ทั้ง3ฮานอยครับพิเศษปกติและ VIP แต่สูตรคำนวณสูตรนี้ผมเน้นไปที่ฮานอยปกติ รอบ 18:15 น.ถึง 18:30 น.นะครับ มาสรุปหวยฮานอยทั้ง 3 ฮานอยครับ พิเศษปกติและ VIP งวดประจำวันที่ 5 มีนาคมครับ เลขเด่นชุด 2 ตัวบน 2 ล่างจากสูตรที่ผมได้คำนวณจับคู่เด่นไว้ ก็จะมีด้วยกันทั้งหมดนะครับ มี 51 52 61 62 76 77 06 07 ทั้งหมด 8 ชุด ใน 8 ชุดนี้เป็นชุดเด่นเลขท้าย 2 ตัวครับ มาได้ทั้ง 2 ตัวบนทั้ง 2 ตัวล่าง มาได้ทั้ง 3 ฮานอยแล้วครับพิเศษปกติและ VIP แต่สูตรคำนวณสูตรนี้เน้นไปที่ฮานอยปกตินะครับ ในรอบ 18นาฬิกา15 นาทีถึง 18นาฬิกา30 นาทีครับ มาดูการสรุปชุดเน้นครับ ชุดเน้น 3 ตัวบนครับ เน้นไปที่ 4 6 1 ครับ 2 ตัวบนเน้น 6 1 ครับ 2 ตัวล่างเน้น 0 7 ครับ นี่คือชุดเน้นครับ ส่วนชุดรองครับ 3 ตัวบนรอง 8 6 2 ครับ 2 ตัวบนรอง 6 2 2 ตัวล่างรอง 7 7 ครับ นี่คือชุดเน้นชุดรองในชุดเลขท้าย 3 ตัวบน 2 ตัวบนและ 2 ตัวล่างครับ มาดูที่เลขวิ่งครับ วิ่งบนครับ เน้นเลข 6 ครับ วิ่งบน 6 วิ่งล่าง 7 ครับ นี่คือเลขวิ่งครับ ในชุดเน้นชุดรอง 2 ตัวบน 2 ตัวล่าง พร้อมทั้งเลขวิ่งก็จะมี 6 1 0 7 6 2 7 7 และเลขวิ่งบนล่างจับคู่ 6 7 7 6 เป็นเลขเด่นที่สุดของหวยฮานอยในงวดประจำวันที่ 5 มีนาคมครับ มาได้ทั้ง 3 ฮานอยครับ พิเศษปกติและ VIP ครับ แต่สูตรคำนวณสูตรนี้ ผมเน้นไปที่ฮานอยปกติในรอบ 18นาฬิกา15 นาทีถึง 18นาฬิกา30 นาทีครับ นี่คือข้อมูลแนวทางหวยฮานอยทั้ง 3 ฮานอยที่ผมได้นำมาลงที่สมาชิกดูเป็นการประกอบการตัดสินใจสมาชิกท่านผู้ชมทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมโปรดใช้การพิจารณาญาณรับชมก่อนตัดสินใจด้วยนะครับ ตัวเลขที่ได้นำมาลงที่สมาชิกดูเป็นแนวทางเป็นเลขสูตรคำนวณครับ สูตรคำนวณสดนี้จะออกตามสูตรหรือไม่ต้องมาติดตามผลการออกสลากหวยฮานอยทั้ง 3 ฮานอยกันได้ในงวดประจำวันที่ 5 มีนาคมครับ ขอบคุณสมาชิก STAR TODAY ดวงวันนี้ทุกท่านทุกคนทุกกำลังใจนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมชอบแนวทางการคิดการคำนวณสูตรหวยที่ผมได้หาข้อมูลแนวทางหวยฮานอย ทั้ง 3 ฮานอยครับฮานอยพิเศษฮานอยปกติและฮานอย VIP ในงวดประจำวันที่ 5 มีนาคม 2566 ลงคลิปสมาชิกดูเป็นการประกอบการตัดสินใจ ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ครับ จะได้เป็นกำลังใจในการคิดค้นหาข้อมูลสูตรหวยดีๆเลขเด่นๆลงคลิปให้กับสมาชิกได้ติดตาม รับชมกันอีกในคลิปต่อไปครับขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีทุกคนนะครับ ถูกสลากหวยฮานอยทั้ง 3 ฮานอยครับฮานอยพิเศษฮานอยปกติและฮานอย VIP งวดประจำวันที่ 5 มีนาคม 2566 เฮงๆรวยกันทุกคนทุกท่านนะครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ